เนี่ยเห็นไหม CH3COH ใช่ไหม CH หมู่ COH ใช่ไหมคาเฟอีน นี่พาราควอตแต่พาราควอตเนี่ยมันเป็นไอออน มันเป็นไอออนอะไรวะ ทำไมรูปของเรามันไม่มีไอออน รูปที่เราเขียนมามีไอออนไหม เห็นไหม มันเป็น มันต้องมี Cl 2 ตัว เราเขียนอย่างนี้นะนี่คือเวลามันอยู่ในน้ำ เราต้องเอารูปนี้นะ ใช่ไหม เราเอารูปไหนมา
อ๋อไม่มี Cl
มันมี
ต้องมี Cl
คล้ายๆเป็นไอออนิกอะ ต้องมีตัวนี้ด้วย
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ใส่ลงไปเนี่ย มันก็จะมี Cl 1 จุด นี่คือคลอไรด์ออน ใช่ไหม ประมาณนี้ ฉะนั้นตัวนี้ center not less name so อันนี้ก็คือโมเลกุลทุกตัวที่ไม่ใช่ น้ำ อันนี้ create อันนี้พวกเราเคยใช้ BMD
เคยค่ะ
เคยแล้วใช่ไหม อันนี้คือ less name so อันนี้คือน้ำ น้ำเนี่ยเรา เปลี่ยนให้มันเป็น ISO quick surface ระบายสี ฟ้า เอาสีนี้แล้วกัน เราเอาพื้นหลังเป็นสีขาว Graphic Color Display Background โอเค ทีนี้จะให้น้ำมันเป็นจางๆทำไงนะ Transparent ต้องคลิกตรงน้ำนะ Less name not so เป็นอะตอมที่ชื่อ residual ว่า solvent อันนี้เป็นอะตอมที่ไม่ใช่ solvent นะ ถ้า solvent ถ้าเราให้เป็น transparent โอเค มองเห็นยัง ยังแต่ว่าเห็นนิดเดียวใช่ไหม เอ๊ะทำไงหน่อยนะ ทำไงว่า
เปลี่ยน สีเขียวเป็นสีอื่นได้ไหม มันจะจาง
มีวิธีนะ Molecule Display Material อ๋อ นี่ไง Transparent Opacity Oops ตรงนี้ให้เป็น CPK ดูดีขึ้นยัง Graphic Material Diffuse Ambient คืออะไร อ๋อ โอเคประมาณนี้ Queuing ก็ออก เห็นไหม ดูดีขึ้นไหม
มันเลิศเลยอะ
สวย
เนี่ยเราก็ Control Print Screen มาเลยนะ Control Print Screen เปิดไฟล์ Word มา สมมุติเราจะเอานะ Control V ก็ crop ออก เนี่ยได้ละรูปหนึ่ง ของระบบอะไร ระบบ G COH แล้วก็พาราควอตเห็นไหมเราเห็นจำนวนโมเลกุลที่มัน ชัดไหมเนี่ย เราดูลองทำดูก็ได้นะ ให้จำถ่ายรูปนี้ไหม ว่าเราจะได้ใช้ค่านี้ โอเค สมมติอันนี้นะ ในลองทำระบบอื่นดิ ฟรี จุดๆออกมา เอาระบบ G ชื่อตรงนี้นะ ลองทำนี้เดี๋ยวอาจารย์จะบอก เอา200 นาโนเซน
แล้วก็ enter เลยใช่ไหมคะก๊อป
ไอเอาดึงออกมาดิ ดึงออกมาใส่เดสก์ท็อป ดึงฝั่งซ้ายนี่
ฝั่งซ้าย ดึง ช่วยกดอะไร
Enter นี่ ว่า
เฮ้ยเหรอ
ดึงไฟล์ไหนนะอาจารย์ให้ดึงไฟล์ไหน นี่เหรอ
อืมอืม
200นี่เหรอ
อืม
นี่ไง
เอาดึงออก
เออดึงมาเรียก
กูต้องกดอะไรเนี่ยลิดก่อนเหรอ
F อะไรดึงก่อน เออดึง
ดึงออกมา
โอเค ใส่ PNG
ไปไหน
เสร็จแล้วก็
ไม่ ไปไหนเมื่อกี้
โอเค
อ๋อ
ไป
ถูกไหม ไม่ต้องใส่บล็อก นี่เหรอ
ได้ไหม
ดึงออกมาเปิดแล้วค่ะ
แล้วก็แก
อืม
อะไรนะ
ต่อไปก็
เก็บไว้ ดี
ทำ back display
Display
ติ๊กเป็น auto rhombic
ออโต้
ข้างบนข้างบนข้างบน
นี่ปะ
แล้วก็ display เป็น depth culling
Depth Culling กดออกแล้วคะ ติ๊กออก
ทีนี้ graphic
กราฟิก
color
Color
สีขาวฝั่งขวาสุด บนขวา
บน
white
ไว้ กด กาเซลนี่เหรอคะ กดไว้แล้วก็ อะไรนะ แกซิฟ
อาจารย์คะกดไว้แล้วก็ตัวนี้เหรอคะ
กดไว้แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่กดไว้เฉย
กดไว้แล้ว
แล้วก็โอเค ทำไมไม่ขึ้นไว้ background ก่อน background display background ไอ้ซ้ายบนซ้ายบน
นี่เนาะ
Background B เด้อ ไม่เห็น
เดี๋ยวดูสิ Display ก่อน กดตรงนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ Background ปิดเลย Graphic Representation อันนี้ Less Name
เลื่อนข้างล่าง เลื่อนล่างนี่มีเลื่อนไหม
ไม่มี
หรือว่านี่วะ เออ list name นี่ไง double
RESNAME
S name
แล้วก็น้ำใช่ไหมคะ
So SOL
S O L
Enter Enter มีแค่น้ำอีกอันนึง create ข้างบนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ not less name SOL อันนี้จะเป็นทุกอันที่ไม่ใช่น้ำ
แล้วก็ทำเป็นแบบ
ทีนี้ ของน้ำเนี่ยให้เป็น quick surface quick surface มีไหมข้างล่าง
CPK เหรอ
quick surface
คลิกคลิกคลิก
มีเลื่อนไหม
เดี๋ยวนะ เหมือนมันเลื่อนได้นะทุก คลิก นี่ คลิกเซอร์ แล้วก็
ระบายเป็นแบบสี drawing star ไอ้ name ข้างบนนี่
name
drawing method เป็น color
color D
เปลี่ยนสีเป็น cyan CYAN
C Y
CYAN
ตรงนี้เหรอคะ หรือตรงนี้
เลขศูนย์ตรงเลขศูนย์
อ๋อ C Y
เสร็จแล้ว ทีนี้เป็น transparent เป็นแบบโปร่งแสง ขวาสุด opaque นะ เป็น transparent ไม่ข้างบน
โอเค
ตรงถัดจากเลข10เลข
นี่เหรอ
transparent
Transparent
ทีนี้ ของ เราไปที่หน้าต่างหลัก กราฟิก material
Material อ๋อ อันนี้
อันนี้ปรับแสงปรับเหมือนกับเลขที่เรา <coughs> ถ่ายไว้